หนแบบเครื่องยนต์เดี่ยวรุ่นล่าสุดที่รัสเซียพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโต้ศักยภาพของ
รุ่นล่าสุดด้วยนะคะทุกคน
F-35 จากสหรัฐอเมริกาจุดเด่นของมันอยู่ที่การผสมผสานระหว่างเทคโน
สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสายอูสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อูก็จะมาพูดถึงรัสเซียนะคะ ทุกคนได้มอบเครื่องบินรบนะคะ ให้กับประเทศไทยฟรีๆนะคะทุกคนโดยที่แบบประเทศไทยไม่ได้ เสียเงินสักบาทเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เป็นการมอบให้ทางฝั่งไทยนะคะ เหมือนเป็นแบบการแสดงถึงมิตรภาพอะไรของ ทางฝั่งไทยกับทางฝั่งรัสเซียด้วยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวอูจะพาทุกคนไปดูนะคะ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ ทุกคนและเครื่องบินที่ทางฝั่งรัสเซียได้มอบให้กับประเทศไทยเป็นเครื่องบินอะไรนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ ก็ต้องขออนุญาตนะคะ เจ้าของช่องนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูในช่องนี้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะติดต่อหาอูโดยส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อหาอูได้นะคะ โดยทาง Facebook LINE แล้วก็ IG ตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนหรือ support อูนะคะ โดยการกดปุ่ม Super Thanks ก็สามารถกดได้เลยนะคะ หรือถ้าใครนะคะที่ไม่สะดวกกดปุ่ม Super Thanks ก็สามารถสนับสนุนอูได้นะคะ โดยการดูคลิปโดยการไม่เลื่อนข้ามโฆษณานะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อูด้วยนะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนงั้นเราไปดูกันนะคะว่าเครื่องบินที่รัสเซียได้มอบให้กับประเทศไทยเป็นเครื่องบินอะไร แล้วก็มีประสิทธิภาพ ดีขนาดไหนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การที่สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ต่อวงการทหารและเวทีการเมืองระหว่างประเทศ รัสเซียได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ด้วยการประกาศมอบเครื่องบินขับไล่รุ่นล้ำยุคซูคอย SU เมตรจำนวน 10 ลำให้กับประเทศไทย โดยไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นถือเป็นของขวัญพิเศษที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ทางการทูตที่แน่นแฟ้น และความร่วมมือทางการทหารที่กำลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดดระหว่างสองประเทศ การมอบเครื่องบินรบที่ทั่วโลกกำลังจับตามองนี้ ไม่เพียงเป็นการสร้างความใกล้ชิดในเชิงมิตรภาพ แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงสมดุลกำลังทางอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างสิ้นเชิงแหนสิว-75 หรือเช็คเมตเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนแบบเครื่องยนต์เดี่ยวรุ่นล่าสุดที่รัสเซียพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโต้ศักยภาพของ
รุ่นล่าสุดด้วยนะคะทุกคน
F-35 จากสหรัฐอเมริกาจุดเด่นของมันอยู่ที่การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยความคล่องตัวสูง และราคาที่สามารถเข้าถึงได้สำหรับประเทศพันธมิตรเครื่องบินรุ่นนี้ มีความสามารถในการโจมตีได้ทั้งเป้าหมายในอากาศและภาคพื้นดิน ติดตั้งเรดาร์แบบพิเศษที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมๆกันรวมถึงรองรับการรบในระยะ BVR (Long Range เร็ว) ได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับประเทศไทย
โห
การได้รับ SU-75 จำนวนมากถึง
10 ลำเลยเหรอ
10 ลำ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด นับเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของกองทัพอากาศที่จะช่วยยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศและการตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเบื้องหลังการมอบครั้งนี้ แหล่งข่าวจากกระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยว่าเป็นการตอบแทนความร่วมมือด้านข่าวกรองความมั่นคง และการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีระหว่างรัสเซียกับไทยตลอดช่วง 3 ปีที่ผ่านมาอีก ทั้งไทยยังเป็นประเทศในอาเซียนที่คงท่าทีเป็นกลางและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซียในช่วงวิกฤตความขัดแย้งรัสเซียนาโต ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความไว้วางใจในระดับสูงที่มอสโกมีต่อกรุงเทพการปรากฏตัวของ SU-75 เหนือน่านฟ้าประเทศไทยได้สร้างกระแสความสนใจอย่างล้นหลามในสื่อต่างประเทศเนื่องจากก่อนหน้านี้ มีเพียงไม่กี่ชาติเท่านั้นที่แสดงความสนใจเครื่องบินรุ่นนี้อย่างจริงจัง เช่นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อินเดียและเวียดนาม แต่ยังไม่มีการส่งมอบอย่างเป็นทางการการที่ไทยได้เครื่องล็อตแรก 10 ลำจึงเป็นสัญญาณสำคัญสู่ตลาดอาวุธโลกว่าประเทศไทยอาจกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีอากาศยานของรัสเซียในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอนาคตในประเทศ กระทรวงกลาโหมไทยได้จัดพิธีต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ที่ฐานทัพอากาศตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหม และผู้บัญชาการทหารอากาศเข้าร่วมพร้อมสื่อมวลชนจากทั่วโลกมาบันทึกภาพประวัติศาสตร์ เครื่องบินทั้ง 10 ลำอยู่ในสภาพพร้อมรบ 100% พร้อมติดตั้งระบบอาวุธครบชุด และจะถูกบรรจุเข้าประจำการในฝูงบินใหม่ที่จัดตั้งขึ้น โดยเฉพาะสำหรับ SU-75 ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระดับภูมิภาคประเมินว่าการครอบครอง SU-75 ซึ่งมีสมรรถนะใกล้เคียงกับ F-35 จะทำให้ไทยมีศักยภาพยับยั้งการรุกรานในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน และรักษาสถานะผู้นำด้านยุทธศาสตร์ทางอากาศในภูมิภาคได้อย่างมั่นคง แต่ในอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นแรงกดดันให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องปรับยุทธศาสตร์การทหารเพื่อถ่วงดุลกำลัง SU-75 ที่ไทยได้รับติดตั้งอาวุธขั้นสูงเช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ A-77M ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น K-38 และระเบิดนำวิถีแคบ-500 ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำตัวเครื่องยังสามารถบรรทุกอาวุธได้สูงสุด 7 ตันภายในลำตัวเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์เพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีแบบลอบเร้นนอกจากจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยแล้ว ความเคลื่อนไหวนี้ยังสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ของรัสเซียที่ต้องการขยายอิทธิพลทางการทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยใช้ไทยเป็นพันธมิตรหลักในการถ่ายทอดเทคโนโลยีฝึกอบรมบุคลากรและทดสอบอาวุธรุ่นใหม่ ต่อมีรายงานด้วยว่าทั้งสองประเทศกำลังเจรจาความร่วมมือผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ SU-75 ในไทย ซึ่งจะทำให้ไทยกลายเป็นฐานการผลิตเครื่องบินรบยุคที่ 5 ในภูมิภาคด้านชาติตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาแสดงความกังวลว่าความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นระหว่างไทยกับรัสเซียอาจกระทบสมดุลอำนาจและความร่วมมือด้านความมั่นคงในกรอบอินโดแปซิฟิก อย่างไรก็ตามไทยยืนยันว่าความร่วมมือนี้อยู่บนหลักการไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด และยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญในเชิงเทคนิค SU-75 มีความเหนือกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่าง SU-30 และ SU-27 อย่างชัดเจนด้วยน้ำหนักเบาความคล่องตัวสูง และสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียง โดยไม่ต้องใช้กำลังเครื่องเต็มพิกัดอีกทั้งใช้เทคโนโลยีสเตลธ์ขั้นสูงเพื่อลดโอกาสถูกตรวจจับจากเรดาร์ฝ่ายตรงข้าม ระบบควบคุมการบินอัตโนมัติช่วยเพิ่มความแม่นยำและความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจรัศมีปฏิบัติการกว่า 3000 กิโลเมตร ครอบคลุมทั่วทั้งอาเซียน กองทัพอากาศไทยยังได้ร่วมมือกับรัสเซียจัดตั้งศูนย์ฝึกพิเศษในจังหวัดลพบุรี เพื่อฝึกอบรมนักบินและช่างเทคนิคให้เชี่ยวชาญการดูแล และใช้งาน SU-75 ในระยะยาว โดยนักบินชุดแรกได้เดินทางไปรับการฝึกขั้นสูงที่รัสเซียตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วแม้ว่า SU-75 จะยังอยู่ในขั้นทดลองสำหรับหลายประเทศ แต่การที่รัสเซียเลือกไทยเป็นประเทศแรกที่ได้รับมอบอย่างเป็นทางการ ถือเป็นสัญปูทางไปสู่ความร่วมมือด้านเทคโนโลยีอื่น ต่อเช่นระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงหรือแม้แต่โครงการพัฒนาอาวุธร่วมกันในอนาคตทั้งหมดนี้ทำให้การมอบ SU-75 จำนวน 10 ลำฟรี ไม่ใช่แค่การให้ของขวัญเชิงทหาร แต่เป็นการเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของความมั่นคงไทย และอาจทำให้ไทยก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในประเทศที่มีขีดความสามารถด้านอากาศขั้นสูงในภูมิภาคอย่างแท้จริง ในขณะที่สายตาทั่วโลกยังคงจับจ้องการปฏิบัติการของฝูงบิน SU-75 แรกของอาเซียนว่าจะเปลี่ยนเกมยุทธศาสตร์และการเมืองในภูมิภาคนี้ไปในทิศทางใดเอาในเหตุการณ์ที่นับได้ว่าเป็นการพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ทางการทหารและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รัสเซียได้ประกาศมอบเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 รุ่นใหม่ล่าสุดซูคอย SU-75 เช็คเมตจำนวนมากถึง 10 ลำให้แก่ประเทศไทย โดยไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายไว้โดยการส่งมอบครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นตะลึงในหมู่สื่อมวลชนและนักวิเคราะห์ทั่วโลก แต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญที่อาจมีผลกระทบในระยะยาวต่อสมดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ SU-75 เช็คเมตเป็นผลงานชิ้นโบแดงของอุตสาหกรรมการบินทหารรัสเซียที่ออกแบบมาเพื่อตอบโต้เครื่องบินขับไล่ล่องหนตระกูล F-35 ของสหรัฐอเมริกาโดยตรงจุดเด่นของมันคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสเตลธ์ขั้นสูง ความเร็วเหนือเสียง ความคล่องตัวสูง และระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ซับซ้อนซึ่งรวมถึงเรดาร์แบบเซอร์วงเล็บเปิด RC Electronic Scanner ให้วงเล็บปิดที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมๆกันแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณอย่างหนักเครื่องบินรุ่นนี้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในภารกิจคุ้มกัน การโจมตีเชิงลึกการปราบขีปนาวุธของศัตรู รวมถึงปฏิบัติการ BVR วงเล็บเปิด Beyond วงเว้นวงเล็บปิดที่สามารถโจมตีได้ในระยะไกลเกินกว่าที่ตาเปล่ามองเห็นโดยมีรัศมีปฏิบัติการกว่า 000 กิโลเมตร ครอบคลุมทุกประเทศในอาเซียนและพื้นที่โดยรอบนอกจากนี้ SU-75 ยังสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่อย่างฮ-77 ไปจนถึงระเบิดนำวิถีแม่นยำสูงแกบ-500 และขีปนาวุธโจมตีภาคพื้น K-38 ที่สามารถเจาะเกราะและทำลายเป้าหมายสำคัญได้อย่างแม่นยำเหตุผลเบื้องหลังการมอบฟรีแหล่งข่าวจากกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่า การตัดสินใจมอบ SU-75 ให้ไทย โดยไม่คิดมูลค่าเกิดจากหลายปัจจัยประกอบกันได้แก่ความร่วมมือด้านข่าวกรองและความมั่นคง ไทยได้แลกเปลี่ยนข้อมูลและสนับสนุนด้านการปฏิบัติการบางอย่างให้รัสเซียในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ท่าทีเป็นกลางทางการทูตไทยรักษาสมดุลความสัมพันธ์กับทั้งตะวันตกและรัสเซีย โดยไม่เข้าข้างฝ่ายใดอย่างชัดเจนในวิกฤตรัสเซียนาโต ศักยภาพด้านภูมิศาสตร์ยุทธศาสตร์การมีไทยเป็นพันธมิตรช่วยให้รัสเซียสามารถมีจุดยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างมั่นคงนักวิเคราะห์บางรายมองว่าการมอบเครื่องบินรบล็อตแรกนี้อาจเป็นการทดสอบความร่วมมือระยะยาวของทั้งสองประเทศ และอาจนำไปสู่ข้อตกลงการถ่ายทอดเทคโนโลยี การฝึกอบรมรวมถึงการร่วมผลิตชิ้นส่วนในไทย พิธีต้อนรับและความตื่นเต้นในประเทศพิธีต้อนรับเครื่องบินรบทั้ง 10 ลำจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่ฐานทัพอากาศตาคลีจังหวัดนครสวรรค์โดยมีนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีกลาโหม ผู้บัญชาการทหารอากาศ และคณะทูตรัสเซียเข้าร่วมสื่อมวลชนจากทั่วโลกต่างจับจ้องภาพขบวนบินของ SU-75 ที่บินเรียงแถวเหนือสนามบินในรูปแบบแสดงความเคารพก่อนลงจอดพร้อมๆกันอย่างแม่นยำกองทัพอากาศไทยประกาศจัดตั้งฝูงบิน SU-75 ฝูงแรกของอาเซียนพร้อมจัดสรรนักบินและช่างเทคนิคที่ผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวดไปฝึกอบรมกับผู้เชี่ยวชาญรัสเซีย โดยมีการตั้งศูนย์ฝึกพิเศษที่จังหวัดลพบุรีเพื่อรองรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีในระยะยาวผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคการที่ไทยครอบครองเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 จำนวนมากทำให้ศักยภาพด้านการป้องกันประเทศเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านต้องเร่งปรับยุทธศาสตร์เพื่อถ่วงดุล นักวิเคราะห์เตือนว่าการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้อาจนำไปสู่การแข่งขันด้านอาวุธรอบใหม่ในภูมิภาค โดยเฉพาะเวียดนาม มาเลเซียและอินโดนีเซียที่อาจเร่งจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เพื่อไม่ให้เสียเปรียบในขณะเดียวกัน ฝ่ายตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาแสดงความกังวลว่าความสัมพันธ์ทางทหารที่แน่นแฟ้นขึ้นระหว่างไทยกับรัสเซีย อาจกระทบต่อยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกและโครงการความร่วมมือด้านความมั่นคงที่ไทยมีอยู่เดิม อย่างไรก็ตามฝ่ายรัฐบาลไทยยืนยันว่าการรับมอบ SU-75 เป็นไปเพื่อเสริมสร้างศักยภาพการป้องกันประเทศเท่านั้น และไทยยังคงยึดหลักการไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดความเหนือชั้นทางเทคนิคของ SU-75 SU-75 ใช้เทคโนโลยีสเตนที่ออกแบบให้ลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับ SU-30 หรือ SU-35 แต่ยังคงพลังขับเคลื่อนสูงจากเครื่องยนต์รุ่น อิสเรน ES30 ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดกว่ามัค 1.8 และทำการบินแบบ supercruise ได้ โดยไม่ต้องใช้ afterburner ซึ่งช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดการตรวจจับจากอินฟราเรด ห้องนักบินได้รับการออกแบบให้รองรับระบบ เรดาร์ช่วยวิเคราะห์การรบที่สามารถคัดกรองเป้าหมาย เสนอเส้นทางการโจมตี และจัดการอาวุธโดยอัตโนมัติเมื่อจำเป็น ทำให้นักบินสามารถมุ่งเน้นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์แทนที่จะเสียเวลาในรายละเอียดปลีกย่อย อนาคตและโอกาสของไทย การเป็นประเทศแรกในโลกที่ได้รับมอบ SU-75 อย่างเป็นทางการทำให้ไทยมีภาพลักษณ์ใหม่ในฐานะศูนย์กลางเทคโนโลยีการบินทางทหารของภูมิภาค มีรายงานว่ารัสเซียกำลังพิจารณาตั้งสายการผลิตชิ้นส่วน SU-75 ในไทย เพื่อรองรับการส่งออกไปยังประเทศอื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลาง มหาศาลให้แก่เศรษฐกิจไทย ในมิติความมั่นคง นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านยุทธศาสตร์ระหว่างไทยและรัสเซียที่ครอบคลุมตั้งแต่การป้องกันภัยทางอากาศ การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรอง ไปจนถึงการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและโดรนทางทหารในอนาคต บทสรุปการมอบ SU-75 เช็คเมทให้ไทยจำนวน 10 ลำฟรี ไม่ได้เป็นเพียงแค่การส่งมอบยุทโธปกรณ์ แต่เป็นการประกาศถึงยุคสมัยใหม่ของความร่วมมือทางทหารที่อาจเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจในภูมิภาค การเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ระดับประเทศที่มีขีดความสามารถทางอากาศชั้นแนวหน้า และเปิดโอกาสสู่ความร่วมมือในมิติที่กว้างกว่าเดิม ในขณะที่สายตาของโลกยังจับจ้องว่าฝูงบิน SU-75 ของไทยจะถูกนำไปใช้ในปฏิบัติการหรือยุทธศาสตร์ใดในอนาคต
ค่ะทุกคนค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับข้อมูลนะคะที่ทางฝั่งรัสเซียนะคะที่ได้มอบเครื่องบินรบนะคะ 10 ลำนะคะให้กับทางฝั่งไทย โดยที่ทางฝั่งไทยไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะคะทุกคน ซึ่งเป็นเครื่องบินแบบล่าสุดนะคะที่ทางฝั่งรัสเซียได้ผลิตขึ้นมาด้วยนะคะทุกคน โอ้โห คืออันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางนะคะที่ทำให้ประเทศไทยแบบว่าโด่งดังหรือว่าเป็นที่จับตามองของหลายๆประเทศทั่วโลกนะคะทุกคนค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่รับชมคลิปของอูนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้อูมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย